สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ วันนี้เราจะ นำท่านผู้ชมไปเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวแก่งดินสอกันนะครับ วันนี้ก็มี โชเฟอร์ของเราไปด้วยนะครับโชเฟอร์เห็นไหมครับคนละขับครับ ไปด้วยนะครับ
ใส่แมสสิ
แล้วก็มีน้องออนนิวน้องออนนิวอยู่ด้านหลังครับไปด้วยครับ
ใส่แมสครับใส่แมส
แล้วก็มีพี่แดงอยู่ด้านหลังนะด้านโน้นครับ แล้วก็ หลายคนที่หลบมุมอยู่ด้านในก็มีครับไป วันนี้ไม่กล้าที่จะอันนั้น แต่เราก็จะไปกันเลยนะครับ วันนี้นะครับไปกันเลย น้องออนนิว จะไปเที่ยวแก่งดินสอกันแล้วนะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน เป็นไงน้องออนนิววันนี้ดีใจไหม อ๋อดีใจมากๆเลยนะครับ วันนี้น้องออนนิว ก็จะเดินทางไปเล่นน้ำด้วยนะครับ โอเคเราก็จะไปกันเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเป็นบ้านวังคอยเขื่อนปราณบุรีนะครับ ไปเลยนะครับ ต้นมะพร้าวก็มีครับของนิยมปลูกด้วยครับ
ที่ไหนยังมีตรงนี้
สวยงามมากครับ ด้านซ้ายและด้านขวาครับถึงแล้วนะครับ
ปลูกยางนะ
ใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะครับทางเข้า ถึงทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือ แก่งดินสอนะครับ ตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้คนก็มาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะครับแก่งดินสอ
ครับ
นี่ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับแก่งดินสอนะ เราก็จะไปกันแล้วครับตอนนี้ อันนี้พี่แดงครับพี่แดง นี่น้องออนนิวครับไปด้วยครับ คนละขับไปด้วยครับ
อันนี้น้องปูถือ
ระมัดระวังด้วยครับน้องออนนิว น้องออนนิวต้องคอยระวัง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 
อันนี้ลง
น้องออนนิวระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยนะครับน้องออนนิว น้องออนนิวเดินมาก่อนครับ อ๋อเยี่ยมมากๆเลยครับวันนี้ โอเค ก็จะไปกันละ ผู้คนมากันเยอะมากทีเดียวครับวันนี้ นะครับเห็นไหมครับ เองกลับแล้วเลยครับ โอ้กลับแล้ว มากันแล้วนะครับวันนี้
เอ็กซเรย์ก่อนเอ็กซเรย์เมื่อกี้เขาบอกว่า ใครเอาเฟซบัง อะไรเนี่ยโควิดอะไรมันต้องติดต่อ ว่าโควิดอะไร
ด้านนี้กำลังลงมาครับกำลังลงมา เป็นไงเหนื่อยไหมพี่แดง
ไม่เหนื่อย
อ๋อไม่เหนื่อยนะสนุกนะ
น้ำหายเหนื่อย
โอเค ครับเราก็มาดูมาชมกันเลยนะครับ ทุกคนก็เตรียมกับข้าวนะครับอาหารมานะครับวันนี้ มีลาบข้าวเหนียวส้มตำครับ มาดูแก่งกันเลยครับวันนี้ อันนี้คือแก่งนะครับ เป็นแก่งที่สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเด็กกำลังเล่นกันนะเล่นน้ำกัน นะครับ <laughs> นะครับสวย บางคนก็เตรียมมาครับเตรียมอาหารมาด้วยครับวิ่งมา เที่ยวแก่งดินสอกันครับ ครับบริเวณด้านนี้นะครับเด็กก็จะเล่นน้ำกันนะครับ เห็นสวยสวยมากเลย นั่นนี่ก็มากันทั้งครอบครัวครับอบอุ่นมากครับ เป็นไงเย็นไหมครับ เห็น อ๋อโอเคเห็นตัวปลาได้ไหม น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเปล่า แสดงว่าเห็นตัวปลาแหวกว่ายเวียนไปมาอยู่ไหวๆนะ ครับทุกคนก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานมากทีเดียวครับ นะครับ น้ำ บริเวณด้านนี้เด็กก็กำลังเล่นกันสนุกสนานมากครับ มากันทั้งครอบครัวนะวันนี้ท่านนี้ด้วย นะครับ มาเล่นน้ำ ครับ นี่คือแก่งดินสอครับเด็กก็เล่นน้ำกันนะครับ น่ารักมากครับ เห็นไหมครับ สนุกสนานมากๆเลยนะครับเด็กเห็นไหม นะครับ ห้ามเล่นลึกนะเดี๋ยวตกน้ำนะอันตราย นะครับ นี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย จากหัวหินนะอ๋อมาหัวหินอำเภอหัวหินนะครับทุกคนก็มาเล่นน้ำกันนะครับ ครับสวัสดีครับมาจากที่ไหนครับ มาจากหัวหินนะครับเล่นน้ำหรือยังครับ เล่นแล้วนะครับ ผม มาจากราชบุรีครับ พอดีบ้านญาติอยู่วังกะทะตำบลทับใต้ ก็เลยมาเที่ยวแก่งดินสอไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก ปกติ ก็เคยอยู่ที่นี่มาคือสอนหนังสือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 ย้ายไปอยู่ราชบุรีปีพ.ศ. 2542 20 กว่าปีแล้วครับ เมื่อก่อนอยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่านะครับ ก็เลยมาถ่าย ช่อง YouTube สน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับ เข้าไปดูได้ สน.จิ๊บท้องถิ่นไทยครับ เป็นไงบ้างครับไปเที่ยวหรือยังครับเล่นน้ำหรือยัง มาจากที่ไหนเอ่ย มาจากที่ไหนครับ อ๋อมาจากหัวหินนะครับ ทุกคนนะครับมาด้วยใจที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับด้วยจิตใจที่เป็นกันเองนะครับวันนี้วันหยุดนะครับวัน นะครับ แล้วทานอิ่มหรือยังครับช่อง YouTube ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายไม่ต้องเขินครับ ผมก็เป็นคนไม่ค่อยอาย <laughs> เด้อนะครับ นี่คนมาเที่ยวมาชมมาดูกันครับมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะวันนี้นะ โอเคยังไงก็ฝากด้วยครับฝากปลูกตะไคร้สักหนึ่งต้นนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆคลิปที่ดีๆมีประโยชน์นะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ ระวังด้วยนะครับระมัดระวังนะครับมันลื่นนะครับ ก็จะกลับกันแล้วนะครับ กลับแล้วเลยครับ ยังไม่กลับครับนะ แล้วก็ขับมาเที่ยวกันครับสวัสดีครับมาจากที่ไหนครับ
นะครับ
มาจากที่ไหนเอ่ย มาจาก
อยู่ปรานบุรีครับ
โอ้ปรานบุรีมาเที่ยวเนาะ
ครับผม
มากันแค่สองคนเหรอ อ๋อมาสามอ๋อดีมากครับมาพักผ่อนในวันหยุดเนาะ น่าจะเป็นทหารป่ะ
เป็นโจรครับ
<laughs> เป็นทหารเป็นตำรวจนะดูลักษณะ โอเคครับ มาเที่ยวแก่งดินสอเหมือนกันเนาะโอเคครับ อย่าลืมฝากด้วยนะครับช่อง YouTube ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะ
นะครับ
เป็นไงสนุกไหมครับ สนุกบ่าว โอ้ยน่ารักมากๆเลยครับ มากันทั้งครอบครัวน่ารักมากๆเลยครับเห็นไหมครับ มาเที่ยวแก่งดินสอนะ โอเค นะครับ น่ารักมากๆอันนี้คือแก่งดินสอนะครับมาเที่ยวกันสนุกสนานมากๆเลยเนี่ย สวยงามมากครับ น่ารักมากๆครับเด็กกำลังเล่นน้ำกันอยู่ครับ นะครับ <laughs> ขอให้ระวังครับขอให้ระวัง ขอให้ระวังด้วยนะครับอันตรายครับ ไปแล้วครับ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานไปแล้วครับ มา bye bye น้องออนนิว ต้องระมัดระวังด้วยน้องออนนิว มาแล้วครับน้องออนนิว ระวังระวังด้วยระวังด้วย อร่อยไหมครับ
ครับ
โอ้เยี่ยมมากๆข้าวเหนียวส้มตำเนาะ เห็นไหมครับมีความสนุกสนาน ตอนนี้ก็ย่างปลาด้วยนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยเนาะ
เชิญครับเชิญครับกินด้วยกันครับ
โอ้ครับโอ้เยี่ยมมากๆเลยครับ มันพักผ่อนหย่อนใจนะครับวันนี้ สวยงามมากๆเลยครับ ด้านนี้ก็เพลิดเพลินดูนะ <laughs> ครับเพลิดเพลินเจริญ เนี่ยไปด้านนี้ นะครับมาดูกันชมกันได้ครับ ทางด้านนี้ก็ สวยงามก็มาเล่นน้ำกันนะ เด็กๆก็เล่นกันครับวันนี้ท่านเด็กเล่นกัน อย่างสนุกสนานมากๆเลยนะครับวันนี้เพลิดเพลินเพลิดเพลินดี นะครับ เล่นกันอย่างสนุกสนานมากๆเลย นะครับ จะไปแล้วนะครับตอนนี้ไปแล้ว ด้านนี้ก็เพลิดเพลินเจริญตาดีนะครับเห็นไหมครับ
มีความสุขครับ นะครับ
<laughs> โอเคเพลิดเพลินนะ ขอให้มีความสุขนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
โอเค เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะครับสนุกมากๆเลย ด้านนี้ก็สนุกสนุกไหมครับ <laughs> สนุก ดูน่ารักมากๆครับวันนี้นะ เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ เล่นกัน เล่นน้ำ เล่นน้ำ สนุกสนานมากๆเลยครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ สวยงามมากๆ <laughs> สวยงามมากๆเลยครับ สนุกไหมครับ <laughs> สนุกมากๆเลยนะครับวันนี้ แล้วด้านนี้ก็สนุกด้วยใช่ไหมครับสนุกเห็นไหมครับ สนุก ด้านโน้นก็สนุกด้วย <laughs> มาด้าน <laughs> ด้านโน้น พี่ใหญ่ของเราด้านโน้นสนุก ทุกคนมาเที่ยวน้ำสนุกสนานมากทีเดียวครับ เห็นไหมครับเล่นอย่างสนุกสนาน <laughs>
ขอกินน้ำหน่อย
สนุกสนานจริงๆนะครับกัน มาแล้วโว้ยมาแล้วว่าเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน
พี่น้อย
ครับสนุกสนานมากๆเลยนะครับ ผู้คนก็มานะครับวันนี้ฮะ ก็จะเตรียมอาหารมาเองนะวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีข้าวเหนียวส้มตำก็มาเองนะครับด้านนี้ก็เอาหมามาเล่นด้วยเล่นน้ำด้วยครับ น่ารักมากเลยเป็นไงหมาหนาวสั่นไหม
สั่นค่ะ
สั่นยกเลยนะครับ
หนาว
หมาพันธุ์อะไรครับ
ค่ะ
ฮะ หมาพันธุ์ซิสุ ทีนี้จะให้น้องออนนิวไปจับหมาแล้วครับเห็นไหม อาหารหน้ามาด้านนี้น้องออนนิว หันมาด้านนี้หันมาด้านนี้หน่อย เห็นไหม จับหมามันน่ารักเห็นไหมครับ น่ารักมากเลย จะเดินทางกลับกันนะครับ ตอนนี้ นะครับ หลังจากพักผ่อนหย่อนใจเสร็จแล้วก็เดินทางกลับนะครับ ครับสำหรับด้านนี้ก็ยังเล่นน้ำกันอยู่ตามปกตินะครับ ยังไม่กลับนะครับด้านนี้ ทุกคนก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะ เปลี่ยนอิริยาบถกันนะครับนะครับ โอเค ทุกคนก็ทยอยกันเดินกลับทางกลับแล้ว
บ๊ายบายกล้อง
โอเค
Okay. Yeah.
ระวังตกระวังตกน้องออนนิว ตอนนี้ก็ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนะครับเหนื่อยเหลือเกินครับ คนก็เดินทางกลับกันเลยครับ อันนี้กำลังขึ้นแก่งนะครับตอนนี้ ขึ้นดีๆนะครับ
ครับ
ครับขึ้นดีๆ ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางถึงจุดมุ่งหมายปลายทางที่เพื่อที่จะกลับแล้วครับ สภาพบรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับ แก่งดินสอตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ครับเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจก็อย่าลืมมาเที่ยวได้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวนะครับอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ นะภูเขานะครับ ทะเลน้ำตกนะครับ สวยงามนะครับตอนนี้ก็ ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็มาถ่ายบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกัน แล้วก็เดินทางกลับกันแล้วครับวันนี้ ยังไงฝากติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ